สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปคนเดิมครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะพาเพื่อนๆนะครับ มา ดูแนวทางตัวเลขนะครับของสองแสบนะครับ สองแสบแมวมหาเฮงนะครับ นัวนัวดีเวอร์ วันนี้แอดมินก็ นี่นะครับให้เจ้าของแมวตัวจริงนะครับเป็นคน พาน้องจับตัวเลขนะครับ งวดที่แล้ว เจ้าของตัวจริงไม่อยู่นะครับ งวดนี้เลยให้เจ้าของตัวจริงนะครับเป็นคนให้น้องจับนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเป็นผู้ช่วยนะครับงวดนี้ เป็นการจับวันพระด้วยนะครับเป็นการจับวันพระ แล้วก็เจ้าของแมวตัวจริงเป็นคนนำจับนะครับหวังว่าจะเฮงจะปังนะครับ งวดที่แล้วเจ้าของแมวไม่ว่างนะครับแอดมินเลยมาจับ ปรากฏว่าหลุดนะครับ อ้าว มาดูกันนะครับว่างวดนี้ จะเฮงจะปังหรือเปล่านะครับสำหรับสองแสบนะครับ แมวมหาเฮง จับหวยแม่นนะครับ งวดนี้วันพระนะครับก็หวังว่าจะเข้า เอาละครับ เหมือนว่าน้องอยากจะจับแล้วนะครับ เหมือนว่าอยากจะจับแล้วนะครับนี่ละนี่นะครับ จับแล้วนะครับตัวแรกนะครับมาแล้ว ดูซิเป็นอะไรนะครับดีเวอร์จับก่อนเลยนะครับ ตัวแรกนะครับได้หมายเลข7นะครับได้หมายเลข7เป็นการจับครั้งที่1ของดีเวอร์นะครับ งวดนี้นะครับเพื่อนๆอยากจะให้น้องจับคนละ3ตัวแค่นั้นนะครับตามนั้นนะครับก็เป็นการลงมติแล้วนะครับเพื่อนๆ บอกว่าให้น้องจับแค่3ตัวพอนะครับแล้วก็จับ ครั้งเดียวนะครับวันนี้แอดมินให้จับครั้งเดียวนะครับงวดเดียว1งวดต่อครั้งนะครับ เอาละครับตัวที่2เหมือนน้องจะจับแล้วนะครับนั่นแหละครับ โอ้ หนูจะจับ2ตัวพร้อมเลยเลยลูก เอาละครับตัวที่2ของดีเวอร์นะครับเป็นหมายเลข1นะครับ หมายเลข1นะครับดีเวอร์นะครับหมายเลข1ตัวที่2ตัวที่2นะครับ ดีเวอร์นะครับ นัวนัวจับไหมลูก อ่ะนัวนัวอยากจะจับนะลูก เอาละครับนัวนัวอยากจะจับบ้างนะครับ ดีเวอร์หยุดละนะครับดีเวอร์เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า รู้สึกนัวนัวอยากจะจับนะครับ เดี๋ยวให้นัวนัวจับก่อนแล้วกันนะครับ เอาละครับ ตัวไหนเอ่ย ตัวไหน ตัวไหนครับ3ตัวปังๆเลยนะลูกนะ จึ๊บเอาละครับได้แล้วนะครับตัวแรกของนัวนัวนะครับ ตัวแรกของนัวนัวจับครั้งที่1นะครับได้หมายเลข3นะครับนัวนัว นัวนัวได้หมายเลข3นะครับ ได้หมายเลข3นะครับนัวนัวเหมือนอยากจะจับตัวที่2ต่อเลยนะครับ เอาละครับได้แล้วครับตัวที่2ของนัวนัวนะครับ โอ้วันนี้นัวนัวมาแปลกนะครับ จับครั้งที่2ของนัวนัวได้หมายเลข4นะครับ นัวนัวมาแปลกครับวันนี้นัวนัวจับเบิ้ลเลยนะครับ2ตัวซ้อนเลยนะครับ ได้หมายเลข4นะครับ จับต่อเลยไหมลูก3ตัวเลยไหม มายังนะครับ จับไหมลูกจับเลยไหม ดีเวอร์มาจับอีกตัวหนึ่งไหมลูก เหลือคนละตัวนะครับตอนนี้จับไปแล้วคนละ2ตัวละ2ตัวนะครับ แอดมินก็จะติดคำว่าคนอยู่เรื่อยเลย จับไปแล้วตัวละ2ครั้งนะครับตัวละ2ครั้งเหลือคนละ1ครั้งนะครับเหลือเอาละครับ อ่ะ ดีเวอร์ให้พี่ให้น้องจับก่อนลูกตัวหนึ่ง น้อง ให้น้องนัวจับก่อนนะ เดี๋ยวดีเวอร์ค่อยจับตัวสุดท้าย เอาละครับได้แล้วนะครับ นัวนัวได้ตัวที่3ของงวดประจำวันที่16สิงหาคมนะครับเป็นหมายเลข2นะครับ เป็นหมายเลข2นะครับนัวนัวจับครั้งที่3ได้หมายเลข2นะครับ โอ้ดูเหมือนดีเวอร์จะชอบด้วยนะเนี่ยหมายเลข2เหมือนดีเวอร์จะชอบด้วยนะครับหมายเลข2นี่ อ่ะมา ดีเวอร์หนูเหลืออีกตัวหนึ่งลูก เอาละครับเลือกแล้วเลือกแล้วเลือกแล้วอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่นะครับโอเค นะครับตัวที่3ของดีเวอร์นะครับ ตัวที่3ของดีเวอร์จับครั้งที่3นะครับ ได้หมายเลข8นะครับ ได้หมายเลข8นะครับสำหรับการจับครั้งที่3ของดีเวอร์นะครับ ก็ขอให้ถูกรางวัลนะลูกนะ ครับนี่ นะครับ ดีมากลูก อ๋อจับครบหมดแล้วนะลูกพอแล้วนะ พอแล้ว นะทั้ง3ตัวจับครบหมดแล้ว ทั้ง3ตัวจับครบหมดแล้วให้รางวัลนะครับ ให้รางวัลเป็นอาหารเปียกให้รางวัลเป็นอาหารเปียกน้องชอบกินอาหารเปียก ตัวเลขอะไรขึ้นเนาะดีเวอร์ เลข6หรือเลข9เลข6หรือเลข9 62หรือเปล่า62หรือ92 62หรือ92 624หรือเปล่า924หรือเปล่า เหมือนจะมีตัวเลขอยู่นะ ใครตาดีก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับ เหมือนจะเป็น อยู่ในเลข6เนี่ยเหมือนมีเลข2ชัดเหมือนกันนะ เนี่ยเป็นเหมือนเป็นเลข20หรือ25เนี่ยอยู่ในเลข6อะตรงกลมๆของเลข6เอาละครับกินเสร็จนอนเรียบร้อยสำหรับดีเวอร์นะครับ หลับไปหนึ่ง หลับไปหนึ่งสำหรับดีเวอร์ โอ้ยมานอนกอด อะไรนะที่ยูทูบเขาส่งมาให้โล่เงิน โล่เงินเชฟทีป นัวนัว เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสุดท้ายนี้แอดมินก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขงวดนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ